เมื่อชาวประมงรุ่นปู่เลี้ยงดูหญิงสาวมาประมาณ 10 ปี เพื่อต้องการอะไรบางอย่างจากเธอ แล้วสาวน้อยคนนี้เขาจะเจออะไรบ้างกับชายที่มีรุ่นราวคราวปู่ สวัสดีครับผม NNC Channel หนังที่ผมจะมาสปอยในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า The Bow เป็นหนังปี 2005 เปิดฉากที่เรือกลางทะเล ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวมาเช่าตกปลาเป็นประจำ นางเอกเนี่ยก็จะคอยดูแลลูกค้า เธอเป็นสาวน้อยที่ไร้เดียงสาใช้ชีวิตอยู่บนเรือ จนแทบจะลืมแผ่นดินไปแล้ว ลูกค้าก็จะชอบเล่นมุกตลก แล้วก็หลอกแต๊ะอั๋งเธออยู่เป็นประจำ แต่ว่าคุณปู่คนที่ชุบเลี้ยงดูเธอเนี่ยก็คอยปกป้องเธออยู่ตลอดด้วยธนูคู่ใจของเขา ลูกค้าก็ถึงกับเซ็ง และก็พูดถึงข่าวลือว่าปู่เนี่ยเก็บเด็กสาวคนนี้มาเลี้ยงเพื่อจะแต่งงานกับเธอ และเขาก็ยังได้ยินข่าวลือมาอีกว่าทั้งสองคนนี้ดูดวงแม่นมาก ลูกค้าเนี่ยก็เลยลองพิสูจน์ดูว่าปู่เนี่ยให้ดูดวงเรื่องความรักให้หน่อย ปู่ก็เลยเริ่มวิธีการดูดวง โดยให้นางเอกเนี่ยลงไปนั่งชิงช้าอยู่ข้างเรือ ตรงภาพหน้าจิตรกรรม ส่วนปู่เนี่ยก็เล็งธนูแล้วก็ยิงไปที่ภาพ ลูกค้าเห็นก็ต่างพากันตกใจด้วยวิธีการดูดวงของปู่ ซึ่งแกเนี่ยจะยิงธนู3ดอกแล้วก็จะได้คำทำนาย จากนั้นนางเอกเนี่ยก็กระซิบกับปู่ด้วยคำทำนายที่ได้มา แล้วปู่เนี่ยก็ไปบอกต่อกับลูกค้า ซึ่งเขาเนี่ยก็โวยวายเพราะว่าคำทำนายของปู่เนี่ยมันไม่เข้าหูลูกค้า แล้วลูกค้าเนี่ยก็ขอกลับปู่เนี่ยก็เลยพาขึ้นเรือเล็กพาพวกเขาส่งขึ้นไปยังฝั่ง ส่วนนางเอกเนี่ยก็รออยู่บนเรือใหญ่ ซึ่งเธอเนี่ยไม่เคยขึ้นฝั่งเลย ซึ่งปู่เนี่ยก็คอยดูแลเธอทุกอย่างโดยการซื้อข้าวของมาให้จากฝั่ง เขาเนี่ยเลี้ยงดูเธออย่างดีแม้กระทั่งอาบน้ำก็ยังอาบน้ำให้ ถึงแม้เธอจะแตกเนื้อสาวมีภูเขาที่ใหญ่ และก็มีป่าที่หนาถือปู่เนี่ยก็ไม่เคยล่วงเกินเธอเลย ก็เพราะว่าเขาเนี่ยจะรอแต่งงานกับเธอตามที่เขาเนี่ยได้ดูดวงเอาไว้ ซึ่งงานแต่งนี้มันก็จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือน เขาเนี่ยก็พยายามขีดปฏิทินไปทุกวันทุกวันแล้วก็เฝ้ารอในงานแต่ง และในทุกๆคืน ปู่เนี่ยจะแยกนอนทุกๆชั้น แล้วก็ทำเพียงแค่จับมือกับนางเอกพอรุ่งขึ้นปู่เนี่ยก็ออกเรือไปรับลูกค้า ส่วนข้าวปลาอาหารก็เตรียมไว้ให้นางเอกทุกวัน ซึ่งชีวิตทั้งคู่ก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้อยู่ตลอด และความบันเทิงที่นางเอกจะหาได้ก็คือการใช้ธนู ดัดแปลงมาเป็นซอแล้วก็สีให้ตัวเองฟัง จากนั้นปู่ก็รับลูกค้ามา เขาก็ซื้อของใช้แล้วก็รองเท้าคู่ใหม่มาด้วย เขาก็เอารองเท้าคู่นั้นไปเก็บไว้ในตู้แล้วก็ปิดล็อกไว้อย่างดี ในระหว่างที่ปู่กำลังเก็บรองเท้าอยู่ลูกค้าเนี่ยก็ลวนลามนางเอกจนลูกค้าเนี่ยโดนนางเอกเนี่ยตบหน้าก่อนที่ปู่จะเข้าไปช่วย ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็โกรธแค้นว่าปู่เนี่ยหวงเด็กไว้ทำไม เขาก็เลยคิดแผนการชั่วร้าย พวกมันเนี่ยจับปู่มัดเชือกแล้วก็จะเข้าจู่โจมนางเอกเพราะว่านางเอกเนี่ยทั้งสาวทั้งสวยทั้งหมวย ซึ่งเธอเนี่ยก็เอาตัวรอดมาได้โดยการหาที่หลบอยู่ในเรือ ซึ่งที่หลบของเธอเนี่ยมันก็เป็นที่ที่คุ้นเคยอย่างดี มันก็เหมือนกับสวนสนุกของเธอนั่นเอง เธอเนี่ยก็เลยโผล่ขึ้นมาข้างหลัง แล้วก็ใช้ธนูคู่ใจของปู่เนี่ยยิงขาของพวกโจรเนี่ยจนเดี้ยง จากนั้นปู่ก็ส่งพวกมันขึ้นฝั่ง วันต่อมาปู่ก็ออกไปรับลูกค้าอีกเช่นเคย ซึ่งในนั้นมีเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อติดเรือมาด้วย และก็ดูเหมือนว่านางเอกเนี่ยจะปิ๊งหนุ่มคนนั้น และการมาของเด็กหนุ่มคนนั้นก็เหมือนกับการเปิดโลกให้กับนางเอก เพราะว่าเธอได้ฟังเพลงจากเพลงที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน ซึ่งเธอเนี่ยตื่นเต้นกับเสียงเพลงนี้มาก เพราะว่าปกติแล้วเธอเนี่ยฟังแต่เสียงซอ แต่ปู่ก็หึงหวง เพราะว่าเขาเนี่ยจะแต่งงานด้วย ก็เลยเดินเข้ามาแยกจากเด็กหนุ่มคนนั้น และในคืนนั้นครอบครัวของเด็กหนุ่มก็ค้างที่เรือนั้นหนึ่งคืน เด็กหนุ่มคนนั้นเดินมั่วซั่วจนไปเห็น ปู่เนี่ยกำลังอาบน้ำให้กับนางเอกเขาเนี่ยก็แปลกใจมากแต่ว่าเธอเนี่ยก็กลับยิ้มให้เขาเพราะว่าปู่เนี่ยอาบน้ำให้เธอจนเคยชินแล้วเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากพอเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กหนุ่มเนี่ยก็มาคุยกับพ่อตัวเองเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นใจกับนางเอกเพราะว่าเขาเนี่ยอยากให้นางเอกไปเจอโลกภายนอกไม่ใช่อยู่บนเรือแบบนี้และก่อนจะกลับพ่อเนี่ยก็ให้ปู่ดูดวงแล้วเด็กหนุ่มคนนี้ก็เดินมาบอกลานางเอกแล้วก็มอบเครื่องฟังเพลงเนี่ยให้เธอไว้เอาไว้ฟังเล่นหลังจากที่ปู่กลับไปส่งพวกเขาขึ้นฝั่งเขาเนี่ยก็โกรธให้กับนางเอกที่นางเอกเนี่ยเอาแต่ฟังเพลงจากเครื่องนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกลัวที่จะเสียนางเอกไปจากการที่เธอเนี่ยจะได้สัมผัสกับโลกภายนอกแต่ดูเหมือนว่าปู่เนี่ยก็พยายามจะปิดกั้นไม่ให้เธอเนี่ยเข้าสู่โลกภายนอกแต่ตอนนี้เธอไม่เหมือนเดิมแล้วเธอเนี่ยก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็นโลกภายนอกเข้าไปอีกหลังจากนั้นปู่เนี่ยก็เอาเสื้อผ้าอันสวยสดงดงามที่เขาซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ในตู้แล้วก็ล็อกเป็นอย่างดีซึ่งนางเอกเนี่ยก็แอบดูอยู่แล้วเธอเนี่ยก็แอบแปลกใจหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็พยายามซ่อมเครื่องจากเรือใหญ่ก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอยากจะใช้เรือลำนี้พานางเอกออกไปจากที่นี่แต่เขาก็ซ่อมไม่สำเร็จเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันพังไปหลายปีแล้วแล้วในคืนนั้นระหว่างที่ปู่เนี่ยอาบน้ำให้กับนางเอกเธอเริ่มมีอาการที่ไม่ค่อยชอบการกระทำของปู่แล้วและก่อนจะเข้านอนปู่ก็ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆโดยการขีดปฏิทินรอวันแต่งงานและก่อนจะนอนก็ยังเอามือเนี่ยมาจับมือนางเอกเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนว่านางเอกเนี่ยจะเปลี่ยนไปเธอเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกพอรุ่งขึ้นปู่เนี่ยก็ไปรับลูกค้าและซื้อสร้อยมาฝากนางเอกแล้วนางเอกเนี่ยก็ไม่ชอบแล้วก็คว้าสร้อยนั่นน่ะทิ้งแล้วก็ดูเหมือนว่านางเอกเนี่ยจะรู้ตัวแล้วว่าปู่เนี่ยหลงรักเธอแล้วนางเอกก็เลยหาวิธีการโดยการแกล้งอ่อยลูกค้าแล้วก็ดูอาการปู่ว่าปู่เนี่ยจะมีอาการแบบไหนซึ่งปู่เนี่ยก็เกิดอาการหึงหวงขึ้นมาทันทีโดยเข้าทางนางเอกเลยแล้วเขาก็จับลูกค้าเนี่ยส่งขึ้นฝั่งทันทีแล้วนางเอกเนี่ยก็มั่นใจเลยว่าปู่เนี่ยได้หลงรักเธอแล้วในคืนนั้นปู่เนี่ยก็เริ่มร้อนใจว่ากลัวจะไม่ได้แต่งงานกับเธอเขาก็เลยโกงปฏิทินโดยการขีดแม่ง 3-4 วันและในตอนที่ปู่แกล้งโกงขีดนั้นเธอเนี่ยก็แอบหลับแต่เธอก็ลืมตาดูในเวลาต่อมาปู่ก็ออกไปรับลูกค้าอีกเช่นเคยซึ่งกลุ่มนั้นมันก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือเด็กหนุ่มคนที่เคยมาหาเธอตั้งแต่แรกเธอเนี่ยเห็นแบบนั้นเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากส่วนปู่เนี่ยก็ดูแปลกเพราะว่าปู่เนี่ยซื้อไก่มาด้วย2ตัวตัดภาพมาที่นางเอกและก็เด็กหนุ่มทั้งสองเนี่ยดูเหมือนว่าจะสนิทกันมากแต่ก็ไม่พ้นสายตาปู่เพราะว่าเรือลำนี้มันเล็กซะเหลือเกินปู่เนี่ยหึงให้กับนางเอกมากแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ยิ่งต่อต้านปู่เพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะโดนบังคับอีกแล้วปู่เนี่ยก็ยิ่งร้อนใจเข้าไปใหญ่ก็เลยฉีกปฏิทินทิ้งเลยแล้วก็ยังพยายามจับมือนางเอกแต่นางเอกเนี่ยก็ยิ่งไม่ยอมหนักเข้าไปอีกจนกระทั่งปู่หลับเธอเนี่ยก็เลยแอบไปหาเด็กหนุ่มแล้วก็จะมอบจูบแรกให้กับเด็กหนุ่มคนนั้นแต่ปู่ก็ตามมาซะก่อนเพราะว่าเป็นมารรังควานจริงๆปู่เนี่ยก็เลยไล่เด็กหนุ่มคนนั้นกลับทันทีเขาเนี่ยก็เลยต่อว่าให้ปู่ว่าอย่าไปกักขังเธอเลยและเขาเนี่ยจะไปตามหาพ่อแม่ของนางเอกและเขาจะกลับมาอีกแน่หลังจากที่ปู่ส่งเด็กหนุ่มคนนั้นกลับแล้วเขาเนี่ยก็ร้อนใจเป็นอย่างมากเขาฉีกปฏิทินทิ้งจนถึงเดือนที่จะแต่งงานแล้วแกก็บ้าคลั่งยิงธนูเนี่ยไล่ลูกค้าหนีหมดหลังจากที่ไล่ลูกค้าเสร็จปุ๊บเขาเนี่ยก็มาตัดเตียงออก2ชั้นกลายเป็นเตียงเดี่ยวส่วนปฏิทินเนี่ยปู่เนี่ยก็ไม่สนใจแล้วก็ฉีกทิ้งมันซะเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะแต่งงานกับนางเอกให้เร็วที่สุดพอเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กหนุ่มเนี่ยก็จ้างให้เรือมาส่งแล้วก็ให้เรือนั้นกลับไป แล้วเขาเนี่ยก็อยู่บนเรือลำนั้น เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะมาช่วยนางเอก แล้วก็พานางเอกเนี่ยขึ้นไปยังฝั่ง แล้วก็เอาหลักฐานมาให้เธอดูว่าพ่อแม่เธอเนี่ยเคยตามหาเธอ แล้วเขาก็พูดโน้มน้าวใจเธอ ให้เธอเนี่ยกลับขึ้นฝั่งไปหาพ่อแม่ ซึ่งปู่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็โกรธมาก เขาเนี่ยก็เลยพยายามที่จะยิงเด็กหนุ่ม แต่นางเอกก็วิ่งเข้ามาขวางไว้ จนเขาเนี่ยต้องยอมใจเย็นลง ระหว่างคืนนั้นทั้งสองคนเนี่ยได้นอนเตียงเดียวกัน ปู่ก็พยายามจับมือนางเอก แต่ว่านางเอกเนี่ยก็กลับไม่ยอมเหมือนเดิม เขาเนี่ยก็เลยคว้าตัวนางเอกมากอด แล้วเธอเนี่ยก็เลยตบหน้าไปหนึ่งที เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ชอบการกระทำของปู่แล้ว พอเช้าวันรุ่งขึ้น ปู่เนี่ยก็เลยมาซ่อมเครื่องเรือ เพื่อจะพาเธอเนี่ยหนีออกจากที่นั่นให้ได้ แต่ซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ติดสักที จนเขาเนี่ยหัวร้อน แล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยทุบเครื่องจนเครื่องเนี่ยแตก แล้วเศษเครื่องเนี่ยก็กระเด็นไปติดหัวจนหัวเนี่ยแตก พอนางเอกมาเห็นเธอเนี่ยก็เริ่มสงสาร แล้วก็ทำแผลให้กับปู่ แต่กลับโดนปู่เนี่ยตบตีเอา แต่เด็กหนุ่มเนี่ยก็เข้ามาห้ามเอาไว้ทัน และเขาก็ว่าให้กับปู่ว่าคุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเธอ และอย่าเอาความเห็นแก่ตัวมาทำร้ายชีวิตของนางเอก แล้วเด็กหนุ่มก็ท้าให้ปู่เนี่ยดูดวง ว่าเธอเนี่ยจะได้ไปกับเขา หรือว่าเธอเนี่ยจะได้แต่งงานกับปู่ ซึ่งแกเนี่ยก็ยอมดูให้ แล้วก็ยิงธนูไป3ดอก แล้วสุดท้ายแล้วคำทำนายที่ได้เนี่ยก็คือนางเอกเนี่ยได้ไปกับเขา เด็กหนุ่มก็เลยบอกกับปู่ว่าผมเนี่ยจะพานางเอกขึ้นฝั่ง และก่อนที่นางเอกจะไปนางเอกก็ได้ขอดูในตู้ว่าปู่เนี่ยเก็บอะไรเอาไว้ ปู่ก็เลยตัดสินใจเปิดตู้นั้นให้ดู ผลก็ปรากฏว่าในตู้นั้นก็คือชุดแต่งงานที่เขาเนี่ยเก็บหอมรอมริบทีละอันทีละอันเอาไว้เพื่องานแต่งของเขานั่นเอง และในคืนนั้นคืนก่อนที่พวกเขาจะออกขึ้นฝั่ง ปู่เนี่ยก็ได้วางแผนบางอย่าง โดยการผูกเชือกไว้กับเรือเล็ก แล้วในขณะเดียวกันนางเอกเนี่ยก็เริ่มใจหายที่เธอเนี่ยจะได้จากจากปู่ เพราะว่าปู่เนี่ยก็ดูแลเธอมาตั้งแต่เด็กก็มันเปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งพอเช้าวันรุ่งขึ้นเด็กหนุ่มเนี่ยก็พานางเอกขึ้นฝั่ง โดยที่เธอเนี่ยไม่ได้บอกลาปู่เลย และในระหว่างที่พวกเขาเดินเรือ เชือกที่ปู่ผูกเอาไว้เนี่ยมันก็เริ่มตึง ก็เพราะว่าเชือกอันนั้นปู่ได้ผูกมัดไว้กับตัวเอง นางเอกเห็นแบบนั้นเธอเนี่ยก็รีบตัดเชือกทันที เธอเนี่ยรีบกลับไปหาปู่แล้วก็กอดเขาด้วยความเป็นห่วง แล้วนางเอกก็ยอมแต่งงานอาบน้ำให้ปู่แล้วก็ยอมเข้าพิธี จากนั้นพิธีแต่งงานเนี่ยก็เริ่มขึ้น ของที่เขาเคยซื้อสะสมแล้วก็เก็บไว้ในกล่อง เขาเนี่ยก็ได้เอาออกมาใช้ทั้งหมด ส่วนนางเอกเนี่ยก็ดูปลื้มใจเมื่อเห็นปู่เนี่ยมีความสุขจนถึงพิธีเข้าเรือนหอ ปู่เนี่ยก็พาเธอเนี่ยขึ้นไปเรือเล็ก พาเธอเนี่ยล่องไปกลางทะเล เขาเนี่ยถอดชุดคลุมออก แต่ในระหว่างนั้นปู่เนี่ยก็ได้เอาคันธนูเนี่ยมาสีเป็นซอ แล้วก็ให้เธอเนี่ยฟังจนหลับ จากนั้นปู่ก็เลยยิงธนูขึ้นฟ้าเหมือนจะทำอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะโดดลงทะเลไป หลังจากนั้นเรือที่นางเอกอยู่เนี่ยมันก็ได้ลอยกลับมายังเรือใหญ่ ส่วนเธอเนี่ยก็ยังหลับไหล จนกระทั่งเรือมาถึง เธอเนี่ยมีอาการแปลกๆคล้ายกับวิญญาณปู่กำลังร่วมหลับนอนกับเธอ ลูกธนูที่ปู่ยิงขึ้นไปบนฟ้าจู่ๆมันก็ตกลงมา มันเปรียบเสมือนตัวแทนของปู่ที่จะตามมาบอกลาเธอ เด็กหนุ่มเห็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็ตกใจมากเพราะว่าไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ล่องเรือขึ้นฝั่ง จากนั้นไม่นานจู่ๆเรือใหญ่เนี่ยก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมาเอง มันกลับมาใช้งานได้ราวกับปาฏิหาริย์วิญญาณปู่เข้ามาเข้าสิง ก็ดูเหมือนว่านางเอกจะรู้ว่าวิญญาณปู่เนี่ยมาเข้าสิงเรือลำนั้น เธอเนี่ยก็เลยโบกมือลาปู่ ก่อนที่เรือลำนั้นจะล่องลอยไปเอง แล้วก็จมหายไปใต้ทะเล ซึ่งดูเหมือนปู่จะยอมปลดปล่อยนางเอกแล้ว ปล่อยให้เธอออกไปใช้ชีวิตกับเด็กหนุ่ม แล้วก็ไปเจอโลกกว้าง และทั้งหมดที่ปู่เลี้ยงดูเธอมา เขาแค่ต้องการที่จะแต่งงาน และก็เลี้ยงดูเธอ ให้เธอเนี่ยเป็นทั้งลูก เป็นทั้งสามี และก็เป็นทั้งเพื่อน ซึ่งเขาไม่ได้หวังอะไรที่จะเกินเลยเลย เขาหวังเพียงแค่ว่าการแต่งงานคือความสุขของเขา แล้วหนังก็จบลงด้วยดี